สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะจ้าเอกับเฮียหมีก็อยู่กันที่ถนนอะไรคะเฮียหมี
ถนนเยาวราชครับ
ตอนนี้เราอยู่ถนนเยาวราชนะคะ
อยู่ที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ
นี่ ใช่ ตอนนี้พระเทพกำลังทำการเขาเรียกอะไรนะ
ชมการแสดง
ชมการแสดงที่ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยแสดงให้ท่านดูก็จะมีมังกรด้วยนะ ชมมังกรมีสิงโต
มังกรสิงโต
นี่ ตอนนี้กำลังบรรเลงได้ยินเสียงไหมคะ
และลำไทย จะเป็นวงดุริยางค์เขาเปิดเพลงมหาฤกษ์
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงไปเลยค่ะ
ประตูสวรรค์นะครับ พระเทพกำลังเสด็จครับ
พระเทพกำลังเสด็จนะคะทุกคน โอ้ยพระเทพมาแล้ว ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่มูลนิธิเทียนฟ้านะคะ คนเยอะมากเมื่อกี้เขาจัดพื้นที่มาแล้วเขาปล่อยมาทีเดียวคนแห่เข้ามาเยอะมากเลย ไปค่ะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกัน
ของกินแล้วก็มีนะครับนี่อะไร ก๊อปป้านี่ร้านก๊อปปลาตังโข นี่ เจ๊ซื้ออะไร
ปลาต้องโข
ปลาตังโข ครับ
ไอสีเขียวค่ะ
นี่
ได้แล้ว
ได้แล้ว
นี่ค่ะเป็นซุ้มประตูของงานตรุษจีนเยาวราชนะคะ งานมี2 วันนะคะ ปิดถนนนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะทุกคน มาก
เดินรอบนี้คือถ้าเดินไปแล้วก็คือ นี่ก็เป็นถนนสายมังกรครับรถเจ๊กครับ
ไปค่ะ
ลองได้ลองช่วยกันลองดู
เอารถขึ้นเอารถขึ้น
รถขึ้นเหรอ อันนี้ก็เป็นโรงเตรียมอยู่เจริญนะครับ
ตรงนี้นะคะโรงเตี๊ยมอยู่เจริญ รับเหล้าอะไรดีคะ
ใช่
ที่นี่งานตรุษจีนเยาวราชนะคะ อย่าลืมตามเจ้าเอกกับเฮียหมี มาเที่ยวแล้วถ่ายรูปเยอะๆนะคะทุกคนของกินเยอะมากอย่าลืมตามมานะ บ๊ายบาย